وإذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا بثلاث คือ เมื่อมนุษย์คนหนึ่งตายเนี่ย อิงกอตออามาลูอามานอิบรัตของเขาก็จะขาดตอนไม่มีอะไรมาเพิ่มแล้วอิลลานอกจากสามประการนี้ หนึ่ง ทำ ศอดะเกาะห์ญาริยะห์ไว้ สอง ลูกหลานที่สอนและ สามวิชาความรู้ที่ให้คุณประโยชน์ นั่นแหละ คือเราแต่งหนังสือไว้เขียนหนังสือไว้หรือเราเคยสอนหนังสือไว้ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปสอนต่อนั่นแหละเขาเรียกว่าวิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์มันก็มีสามประการ เรามีวิชาความรู้เราเคยสอนคนไว้ไหมเอ้าสมมตินะว่าเราไม่ได้เป็นโต๊ะครูหรือไม่ได้เป็นอุสตาดใดๆไม่ได้เคยสอนหนังสือไว้ สองลูกที่สอนแล้วเรามีไหมที่จะช่วยขอดุอาให้เราก็ บางคนก็ไม่มีลูกเลยหมันอย่างเงี้ยนะหรือบางคนมีลูกแต่ก็ไม่ค่อยจะ มาทางเราเท่าไหร่สมมุตินะ สามเนี่ยที่เราทำได้จริงๆก็ตอนนี้ก็คือศอดะเกาะห์ญาริยะห์ทำวะกัฟญาริยะห์อันนี้เราก็ทำวะกัฟไว้แก่ วะกัฟญาริยะห์ไว้แก่เด็กๆที่มาเรียนเนี่ยทำปอเนาะให้มันได้อาศัยอยู่ แล้วก็เพื่อที่จะได้ยืนยงคงกระพันต่อไป อย่างเงี้ยนะผมจึงขอเรียกร้องเชิญชวนท่านพี่น้องทุกคน นะที่มี กำลังทรัพย์ นะตามแต่ อัตภาพตามแต่สภาพของคนมีน้อยทำน้อย มีมากก็ทำมากหน่อยไม่เป็นไรนะเอาละเท่านี้ผมขอที่จะแนะนำไว้ ในขั้นต้นชั้นต้นเอาเพียงแค่นี้ก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์